จะเป็นพันธุ์ข้าวหรือไม่ต้องมากระเทาะเปลือกดูกัน สวัสดีครับ ผมหมอทำนา เม็ดพันธุ์ที่ได้มาจากการคัด พิเศษ 5 ขั้นตอนอย่างที่ผมได้ลงในหลาย ๆ คลิป จะเป็นพันธุ์ข้าวได้จริงหรือไม่ ต้องผ่านการทดสอบขั้นสุดท้ายก็คือการกระเทาะเปลือก วันนี้เรามากระเทาะเปลือกดูว่า มันจะเป็นพันธุ์ข้าวได้หรือไม่ เริ่มเลยกันครับ มาดูใกล้ๆครับ โอเคแทบจะ ไม่เห็นเลยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวใส่ ขวดแก้วโชว์นะ